ชักจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ขี้เรี่ยราดเนี่ย เต็มบ้านเต็มเมืองหมดเนี่ย ฮะ ขี้อะไรนักหนา มาดูนี่ มานี่ มานี่ดิ ดูขี้นี้ดิ มานี่ดิ มา เนี่ย ขี้ของใครเนี่ย มานี่ดิ มานี่ มานี่ มานี่ดิ มานี่ดิ มานี่ มานี่ มาดูนี่ เร็ว มานี่ มานี่ ขี้ใครเนี่ย เร็ว มา มาดู มาดูนี่อีก มาดูนี่อีก เร็ว กองเท่าบ้านเท่าเมือง เร็ว มานี่ มานี่ มาดูนี่ ดูมัน มานี่เลย มานี่ มานี่ นี่ของใครอีกเนี่ย เนี่ย ของใครอีกเนี่ย มานี่ดิ มานี่ของมึงทั้งนั้นแหละ เร็ว มา มาเก็บไปด้วย เก็บไปด้วย เร็ว มา มานี่ เหม็นมากเลยเนี่ย ฮะ มาเก็บ เร็ว มาดูขี้นี่เร็ว มา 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 มาเก็บเลย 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 ดูมันนี่